มทุกๆท่านที่ รับชมรับฟังรายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย วันนี้เราก็จะนำเสนอให้ท่านได้ดู ดอกคัสตาร์ดซึ่งมีความสวยงามและก็ ดูอากาศท้องฟ้าน้ำนะซึ่งสัมผัสกันในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ให้ท่านได้ดูได้ชมกันเพื่อความบันเทิงเบาๆในวันนี้ เพื่อเป็นการผ่อนคลายในช่วง วันหยุดนะ ก็ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันได้ณโอกาสบัดนี้